สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ยามค่ำคืนครับขณะนี้ก็เป็นเวลา เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนแป๊บหนึ่ง ดูนาฬิกาก่อน นี่ฮะ สี่ทุ่มแปดนาที เจ้าอินดี้ยังขึ้นข้าวอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวรอขึ้นข้าวเสร็จก็จะไปส่งเลยนะครับ ไปส่งลานรับซื้อเลยจะไม่แบกข้าวไว้บนรถนะครับตอนนี้ข้าวบนรถก็ อยู่ราวๆประมาณสัก สี่ตันนะครับ ประมาณสักสี่ตันเพราะว่าข้าวอยู่ข้างหลังก็มีเพราะว่า กระบะมืดก็คือท่วมแล้วนะครับเต็มกระบะมืดแล้วนะ นี่ข้าวก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ เต็มแล้วนะ แล้วก็ ในข้างหลังก็นี่ครับข้าวก็คือขึ้น เต็มกระบะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกอุ้มหนึ่งครับรออีกอุ้มเดียวก็ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เกี่ยวอยู่นะครับนู่นกลางทุ่งนู่นแหละ นะครับ เจ้า ดี ซี เก้าสิบสาม เรา ครับส่วน ดี ซี เจ็ดสิบ เกี่ยวข้าวปลูกอยู่นะครับ อันนี้ก็มืดตื้อๆนะเจอข้าวล้ม นะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคครับ ข้าวล้มเราก็เกี่ยวได้นะ เมื่อกี้พระเอกเจอหนู ใช้รถเกี่ยววิ่งย่ำหนูอยู่ตรงนี้ ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันกลางคืนเนาะไม่รู้จะไปหายังไงหนูอะ ตอนนี้ใคร สู้ได้ทนได้ก็ ก็ได้งานนะครับ สี่ทุ่มณเวลานี้นะ แล้วก็มี อีกคันหนึ่งนะครับเกี่ยวอยู่ โน่นฝั่งทิศตะวันตกของหมู่บ้านซึ่งเป็นรถ ช่างป่องนะครับ ที่ผมเรียกมาช่วยนะครับก็ให้ ช่างตั้มนะครับเป็นคน ดูรถคันนู้นอยู่ นะ คันนั้นน่าจะเสร็จประมาณเที่ยงคืนเห็นบอกนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูแหละว่า จะช้าจะเร็วกันขนาดไหนนะ คันนี้ก็ คิดว่าน่าจะประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง หรือห้าทุ่มก็น่าจะเสร็จนะครับ น่าจะเร็วกว่ากันชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าก็แบ่งกันเกี่ยวเหมือนกัน นะครับคันนี้เกี่ยวข้าวขึ้นรถนะครับ เกี่ยวข้าวขึ้นรถ ไปส่งลานรับซื้อนะครับส่วน โน่นขุนดันอยู่นู่นครับนู่น ขุนดันอยู่ตรงนู้น ไฟแวบๆอยู่นู่น นู่นครับ ขุนดัน อยู่นู่นแหละ ขุนดันนี้เกี่ยวข้าวปลูกครับใกล้จะเสร็จแล้วนู่น นะนู่นเห็นแต่ไฟเห็นไหม ไฟ นะครับขุนดันอยู่นั่นครับ ก็ต้องสู้ครับดิ้นกันไปครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่า อ่าเราต้องเร่งเอางานออกเนื่องจากว่าที่ขอนแก่นก็โทรตามแล้วนะครับขอนแก่นโทรตามแต่ติดปัญหาที่ว่า มีพายุเข้าก็เลยยังไม่ได้ไปนะครับ อ่าส่วนอุบลพายุออก เมื่อวานนะครับช่วงกลางคืน วันนี้มีโอกาสที่จะต้องเร่งมือเกี่ยวก็ต้องรีบนะครับรีบ เจ้าอินดี้ก็ วันนี้ก็เที่ยวนี้เที่ยวที่สองนะครับ ที่จริงอ่ะผมต้องได้สามเที่ยวแหละแต่ว่าผมแบ่งให้รถเล็กด้วยนะครับ ผมแบ่งรถเล็กวิ่งด้วยเที่ยวหนึ่งนะครับผม ให้พี่เขาวิ่งด้วยนะครับ นี่ พี่น้อง เอา ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ต้อง ก็ต้องเกี่ยว ก็ต้องรอใส่ข้าวนะครับ นู่น ฝั่งนู้นก็ เจ้าของนา เจ้าของนาก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ ก็มีศักดิ์เป็น พี่เมียผมนี่แหละ <laughs> เกี่ยวข้าวคนอื่นเกี่ยวดึกไม่ได้เดี๋ยวเขาจะว่าเอาต้องเกี่ยวข้าวพี่เมียตัวเองนี่แหละนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ รอรอรถเกี่ยวเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่รถผมนะ ตอนนี้ก็เป็นพี่เมียผมเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องแต่ว่าคนนี้เป็นพี่คนโตนะครับ นะครับลูก แม่ยาย แม่ยายใหญ่ นะครับ ขันภาษาอีสานเอิ้นว่าแม่เฒ่าใหญ่ครับนี่หน้าเพิ่นคือกันเพิ่นกระถารถ อ่าเดี๋ยวรถเพิ่น ยังบ่ทันมาฮอดนะครับบ่รู้ว่ามาเกี่ยวให้มือใดนะครับผม นี่ตัวนี้ เต็มทุ่งยังไม่ได้เกี่ยวออกเหมือนกัน ตอนนี้ข้าวที่อุบลก็ เกี่ยวทยอยเกี่ยวใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว อ่าหลายทีมงานหลายคันก็เดินทาง ไปเกี่ยวที่อื่นแล้วด้วย นะ เอาขุนดัน ติดข้อแล้วพี่น้องบ่เป็น น้ำหมอกเนาะ หมอกมันลงครับแต่ว่ากะ กะพอเกี่ยวได้อยู่ครับผม นะครับ เสียเกียรติก็จอดแล้วว่าสันว่าจอดแล้วไอ้ผมเมื่อยว่าสันผมผู้เดียวว่าสันว่า ซุปเปอร์เกตครับคนเดียวครับ รถ ดี ซี เก้าห้านะครับ เข้าบ้านจอดแล้วว่าสันว่า มีแต่ทีมงานสายจวดนี่แหละครับพี่น้องดันอย่างเดียวตอนนี้ เพราะว่าก็อยากเลี้ยวนะครับอยากเลี้ยวถ้าจบทงนี้ได้กับมืออื่นก็ ก็เหลือ อ่า เจ้าใหญ่เลยครับหกสิบไร่มืออื่นต้องดันให้สุดมืออื่นหกสิบไร่ เดี๋ยว มา เทเขาปลูก ที่เบิดบ่ล่ะ กอกนี่แล้วก็ คอยทยอยขนเอาบ่ เอามาเบิ่งของคุณดันครับ เดี๋ยวถ้า พระเอกแล้วนะครับอ้ายเพื่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ อาจจะย่างมาดึงซอยกันนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เขาล่ม โอ้ นอนแอ่งแมง เขาปลูกว่าท่านว่า นี่มันนี่พี่น้องเอ้ย อยากปลูกว่าปลูกแล้วครับนี่ เหลือ ปิ่งนี่น้ำครับนี่ อันนี้บ่หลายครับอันนี้ รถเกี่ยวแลนประมาณสี่สี่รอบก็หมดนะครับ แต่มันกสิซาแน่ก็คือเขาล่มนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ดึกดื่นยังขึ้นก็เกี่ยวสู่อยู่ครับ เอาให้แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำครับผม กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดทีมงานโทษหนึ่งเฮ้า นะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ทีมงานรถเกี่ยวนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่า ทางอื่นทางไกลนะครับทีมงานรถเกี่ยวสู้ๆครับช่วงนี้เป็น ช่วงที่ หากันนะ เมื่อฤดูอีกแค่ หนึ่งเดือนก็เมื่อฤดูแล้วครับก็คือ เดือนพฤศจิกาเข้าถึงท่านว่านี่ก็คือเมื่อเมื่อหนาเกี่ยวเข่าแล้วนะครับ อ่าสิมีเกี่ยวแน่ก็ ช่วงเดือนท่านว่าช่วงต้นต้นเดือนก็อาจจะเป็นแถวแถวโคราชนะครับแถวแถวโคราช แถวแถวจังหวัดนครราชสีมานะครับน่าจะมีอยู่ ปะปายนะครับแล้วก็แถวศรีสะเกษนะครับคนที่เขาเจ้าเฮ็ดหน้าหลากว่ากว่าหมู่นะ อาจจะมีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ๊ายบายครับดึกดื่นยังขึ้นแล้ว นะครับรักษาสุขภาพน้ำเด้อครับผม